สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับดลวีพัทรกุลพิมลนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำและเป็นกระบอกเสียงนะครับให้ความรู้ในเรื่องสุดฮิตยอดฮิตในเรื่องที่มีการพูดถึงกันอย่างมากในสังคมเราในช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับสินเชื่อฉุกเฉินนะครับเงินกู้ฉุกเฉินธกส 10,000 บาทนั่นเองครับที่มีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.1 ต่อเดือนหรือดอกเบี้ย 10 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับตรงเนี้ยเป็นสินเชื่อที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับในช่วงภาวะโรคระบาด COVID-19 และเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับปากท้องที่สำคัญมากสำหรับพวกเรานะครับสำหรับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับพูดง่ายๆคือว่าในโรคระบาดครั้งนี้ในช่วงชีวิตหนึ่งอาจจะยังไม่มีใครเจอนะอย่างผมนี่ยังไม่เคยเจอมาก่อนนี่คือครั้งแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เข้าใจดีเพราะว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับมีผลกระทบต่อการเป็นอยู่ของเราเป็นอย่างมากนะครับ ทีนี้ทั้งนี้นะครับที่มาของเรื่องนี้นะครับหลังจากที่รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือให้ประชาชนที่เดือดร้อนไปลงทะเบียนใน www.เราไม่ทิ้งกัน.com นะครับเป็นการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรค COVID-19 นะครับโดยที่รัฐบาลเนี่ยจะมอบเงินจำนวน 5,000 บาท ซึ่งตอนนี้นะครับมีประชาชนลงทะเบียนไปแล้วกว่า 27 ล้านคนนะครับแต่ว่าภายใต้เงื่อนไขต่างๆนะครับย่อมมีคนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติ รวมถึงคนที่ไม่เข้าข่ายที่จะลงทะเบียนได้ตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลนะครับยังมีการจัดเงินนะครับช่วยเหลือผู้ที่มีผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID-19 เนี่ยนะครับอีกทางหนึ่งนั่นก็คือมอบให้ทางธกส.นะครับออกมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่เชื้อของไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID-19 นี้ครับ โดยสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ได้รับผลกระทบนะครับ ในอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.1 ต่อเดือนอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับระยะเวลาการชำระคืนเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าชำระคืนไม่เกิน 2 ปี 6 เดือนนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับมันไม่มีหลักค้ำประกัน และก็ปลอดการชำระคืนต้นเงินและดอกเบี้ยนะครับ 6 เดือนแรกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสินเชื่อที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีเพิ่มสภาพคล่องให้กับตัวเราเองด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดและคุณสมบัติของสินเชื่อฉุกเฉินว่ามีอะไรกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับธกสนะครับสินเชื่อฉุกเฉินของสำหรับธนาคารธกสนะครับก็คือ 1 ต้องเป็นเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบเท่านั้นนะครับในกรณีที่2นะครับวงเงินกู้สินเชื่อฉุกเฉินเนี่ยของธกสเนี่ยเขาให้สูงสุดได้ไม่เกิน 10,000 บาทต่อรายนะครับ ในกรณีที่3หลักประกันสินเชื่อฉุกเฉินธกสเนี่ย ที่สำคัญมากคือว่าที่น่าสนใจคือไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับ ในกรณีที่4นะครับอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อฉุกเฉินเนี่ยมันอยู่ที่ 0.1% ต่อเดือนนะครับหรือ 10 บาทต่อเดือนนั่นเอง นั่นก็หมายความว่ามันเป็นดอกเบี้ยที่ถูกมากนะครับเอากันจริงๆแล้วมันถูกมาก และอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถพักชำระหนี้ได้ตั้ง6เดือน มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ แล้วต่อมาครับสามารถแบ่งเป็นงวดชำระได้ตามความสามารถในการชำระคืนนะครับยกกรณีครับ ในรายเดือนนะครับงวดละ 429.17 บาทนะครับก็คือ 400 กว่าบาทเองต่อเดือนแต่ถ้าเป็นราย 3 เดือนนะครับ ก็อยู่ที่ 1,287 บาท 50 สตางค์นะครับ และถ้า เป็นราย 6 เดือนนะครับอยู่ที่ 2,575 บาทนั่นเองนะครับโดยปลอดชำระคืนต้นเงินและดอกเบี้ยใน 6 เดือนแรกนะครับนับจากวันที่กู้นะครับเริ่มเปิดให้บริการขอสินเชื่อตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน 2563 นะครับนัดทำสัญญาตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึง 30 ธันวาคม 2563 นะครับทั้งนี้นะครับธนาคารเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเนี่ยผ่านทางช่องทางเดียวนั่นคือช่องทางของ LINE นะครับ BAAC Family นะครับโดยสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน QR Code หรือค้นหาเพื่อนด้วย ID @BAAC Family นะครับและเมื่อเข้าสู่การลงทะเบียนตามช่องทางข้างต้นแล้วนะครับมันจะมีเมนูขึ้นอยู่เมนูนึงก็คือเมนู COVID-19 นะครับและกรอกรายละเอียดตามเมนูที่กำหนดนะครับโดยรอรับนัดหมายจากธนาคารจาก SMS นะครับพร้อมเตรียมหลักฐานนะครับบัตรประชาชนนะครับสำเนาบัตรประชาชนกรณีที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าของธกส.มาก่อนครับต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของตนเองและข้อมูลบุคคลอื่นที่ติดต่อได้นะครับเมื่อนัดหมายทำสัญญาแล้วเนี่ยและผ่านขั้นตอนการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อแล้วเนี่ยธนาคารก็จะส่ง SMS แจ้งผลกรณีอนุมัติจะโอนเงินนะครับเข้าบัญชีเงินฝากโดยตรงภายใน 1 วันและท่านสามารถถอนเงินสดผ่านตู้ ATM โดยใช้บัตร ATM บัตรเดบิตหรือบริการกดเงินโดยไม่ใช้บัตรผ่านแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile เป็นต้นนะครับทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้การบริการและร่วมปฏิบัติตามหลักการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับผู้ประสงค์เข้าร่วมโครงการไม่ต้องเดินทางมาที่สาขานะครับ พูดง่ายๆว่าลงทะเบียนได้ทางเดียวก็คือทางไลน์เท่านั้นนะครับไม่ลงทะเบียนที่สาขานะครับแต่สามารถเข้าร่วมโครงการผ่านทาง LINE BAAC Family ได้ทางเดียวครับโดยในช่วงระหว่างรอเปิดลงทะเบียนเนี่ยท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางช่องทาง LINE ไว้ก่อนได้เลยนะครับกรณีที่ไม่มีสมาร์ทโฟนของตัวเองก็สามารถใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนของบุคคลใกล้ชิดอาทิบุตรธิดาพี่น้องหรือญาติสนิทแทนได้นะครับอันนี้ก็ไม่ห้ามนะครับ ในกรณีที่มีคำถามว่าติดเครดิตบูโรจะกู้เงินธกส. 10,000 บาทได้หรือไม่ครับ ตรงนี้ครับทางธนาคารได้ตอบมาแล้วครับสำหรับธนาคารเนี่ยธกส.เนี่ยจะเน้นไปที่ลูกค้าเงินกู้เดิมของธนาคารที่เป็นเกษตรกรและบุคคลในครอบครัวเกษตรกรฉะนั้นนะครับจะไม่มีการตรวจสอบเครดิตบูโรของผู้กู้แต่อย่างใดนะครับเรื่องนี้ก็สบายใจกันได้สำหรับท่านที่ติดเครดิตบูโรอยู่นะครับทั้งนี้นะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.ออกมาตรการนี้ครับเพื่อช่วยเหลือผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรค COVID-19 นะครับโดยจัดโครงการสินเชื่อฉุกเฉินเนี่ยไว้ในวงเงินถึง 20,000 ล้านบาทนะครับเพื่อลดภาวะค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในครัวเรือนของผู้ที่รับผลกระทบจากโรคระบาดในครั้งนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูรายละเอียดและเงื่อนไขกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับรายละเอียดจากโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัส COVID-19 นะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนมีดังนี้นะครับขั้นแรกเลยก็คือเพิ่มเพื่อนกับ Line นะครับก็คือ Line BAAC Family นะครับโดยค้นหาเพื่อนด้วย ID นะครับ @BAAC Family หรือสแกนเพื่อเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับก็คือสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอของขวามือของทุกท่านเลยนะครับสามารถสแกนและเข้าไปได้เลยนะครับ ในกรณีที่2นะครับก็คือขั้นตอนที่2นะคือลงทะเบียนผ่าน LINE BAAC Family เท่านั้นนะครับ แล้วก็เลือกเมนู COVID-19 ลงทะเบียนรับความช่วยเหลือผ่านธกสนะครับมันจะขึ้นแบบนี้มาให้เลยนะครับแล้วก็กรอกรายละเอียดตามเมนูที่กำหนดครับเริ่มลงทะเบียนวันแรกนะครับวันพุธที่ 15 เมษายน 2563 เป็นต้นไปนะครับ ในขั้นตอนที่3นะครับเป็นการรอนัดหมายนะครับจากธนาคารโดย SMS นะครับและเตรียมหลักฐานรอทำสัญญาดังนี้ครับบัตรประชาชนตัวจริงนะครับหมายเลขโทรศัพท์สำเนาและบัตรประชาชนนะครับ กรณีที่ยังไม่เป็นลูกค้าของเงินกู้ธกสหรือยังไม่มีบัญชีเงินฝากของธกสเนี่ยคือทางธกสเขายังไม่มีข้อมูลของเราเนี่ยเราต้องเตรียมเอกสารเหล่านี้ไปนะครับลืมไม่ได้นะครับในขั้นตอนที่4ครับการจัดทำสัญญากู้เงินครับและเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องตามวันเวลาและสถานที่ที่นัดหมายเริ่มนัดหมายทำสัญญาตั้งแต่วันที่7พฤษภาคม 63 เนี่ยเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่5นะครับธนาคารจะแจ้งโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากผ่านทางข้อความ SMS เท่านั้นนะครับถ้าทำ SMS แล้วเราก็จะรู้แล้วก็เราจะกดเงินได้ภายใน1วันนะครับในขั้นตอนที่6นะครับถ้าเราได้รับการอนุมัติแล้วนะครับเราสามารถถอนเงินสดผ่านตู้ ATM นะครับโดยธกส A-Mobile บัตรเดบิตหรือบัตร ATM หรือกด เงินสด โดยไม่ใช้บัตรโดยผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile นะครับจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับจะเห็นได้ว่ามาตรการช่วยเหลือจากรัฐบาลที่เยียวยาจากภัยไวรัส COVID-19 นะครับโดยการลงทะเบียนนะครับไม่มีความยุ่งยากและซับซ้อนอะไรเลยนะครับจากที่ผมดูนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีความสามารถลงเองได้ท่านก็สามารถให้ลูกให้หลานนะครับให้บุตรธิดา ที่ท่านรู้จักหรือคนที่ท่านรู้จักเนี่ยลงทะเบียนให้ก็ได้นะครับโดยที่ท่านก็ไม่ต้องกังวลอะไรเรื่องนี้นะครับขอให้ทุกๆท่านนะครับได้รับเงินกู้จากโครงการนี้กันทุกๆคนนะครับขอให้ผ่านการพิจารณากันทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจแล้ว 5 เมษายน 2563 เนี่ยลงทะเบียนพร้อมกันทั่วประเทศนะครับก็ถ้าใครสนใจในสินเชื่อนี้ก็ขอให้ทุกท่านผ่านการพิจารณากันทุกๆท่านแล้วก็ได้เงินกับสมใจสมปรารถนาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปที่ผมจะหาสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย